กรรมการเชิญตอบชี้แจงครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพดิฉันวราภัสร์ ไพพรรณรัตน์ประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคม ต้องขอขอบคุณท่านผู้เสนอข้อสังเกตตั้งข้อสังเกตไว้จำนวน4ท่านอย่างยิ่งเลยนะคะท่านแรกคือท่านพรชัยวิทยาเลิกพันธ์นะคะ ท่านยังอยู่ไหมคะ ค่ะก็ท่านมีข้อเสนอแนะที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อคณะกรรมาธิการ เป็นอย่างยิ่งนะคะซึ่งคณะกรรมาธิการจะนำไปพิจารณาอย่างรอบคอบต่อไปนะคะในเรื่องของการบริจาคเลือดโดยที่ไม่รับเลือดของผู้มีความหลากหลายทางเพศซึ่งคณะกรรมาธิการได้มีการศึกษาเบื้องต้นไปบ้างแล้วนะคะก็ท่านเน้นย้ำมาเรื่องนี้ทางคณะกรรมาธิการก็จะนำกลับไปพิจารณาอย่างรอบคอบอีกครั้งค่ะ ส่วนของท่าน พิญญาพัฒน์สันสนีชีวินนะคะท่านมี ร่างของพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีเจริญพันธุ์ทางการแพทย์พ.ศ. 2558 มาตรา 21 นะคะท่านเป็นห่วงเรื่องของ เด็กที่จะเกิดมาจากความคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นความหลากหลายทางเพศนะคะอันนี้คณะกรรมาธิการก็ได้พิจารณาและได้เชิญหน่วยงานมาหลายหน่วยงาน มาชี้แจงเรื่องนี้เช่นกันนะคะซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ให้ข้อกังวลไว้เป็นอย่างยิ่งอยู่เช่นกันนะคะกรณีที่จะให้เด็กเกิดจากการเจริญพันธุ์นั้นจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบรอบด้านจริงๆเพราะว่าผู้ปกครอง ที่เป็นชายรักชายหรือหญิงรักหญิงเนี่ยนะคะถ้าเรา ให้เกิดการเจริญพันธุ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะก็ต้องดูว่าท่านมีความพร้อมในการ เลี้ยงดูต่อไปมากแค่ไหนซึ่งก็อยู่ในการพิจารณาของกระทรวงสาธารณสุขในปัจจุบันแล้วก็เร่งการพิจารณาเรื่องนี้เป็นสำคัญด้วยค่ะแล้วก็ ในเรื่องอื่นๆก็ทางคณะกรรมาธิการก็จะนำไปพิจารณาเช่นกันค่ะส่วนของท่านนันทนาท่านอาจารย์นันทนานันทวโรภาสนะคะท่านอยากจะให้มีการนำเสนอเปลี่ยนชื่อกรมกิจการสตรีเพิ่มความหลากและความหลากหลายทางเพศอันนี้ก็ จะนำแจ้งให้แล้วกันนะคะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะส่วน ในเรื่องของบริบทสังคมในการไม่ยอมรับความหลากหลายทางเพศ ในปัจจุบันจริงๆที่คณะกรรมาธิการได้หารือกันมาก็ได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อนมากมากขึ้นทีเดียวเลยนะคะและแม้กระทั่ง ในสภาเองก็ มีหลายท่านที่เจ้าหน้าที่ก็มีบางท่านนะคะยังฝั่งสสก็จะมีลักษณะ มีความหลากหลายทางเพศซึ่งก็เห็นได้ชัดแล้วก็มีการยอมรับค่อนข้างดีทีเดียว นะคะ ก็ส่วนของท่านปริญญาค่ะท่านปริญญาวงศ์เชิดขวัญนะคะท่านให้เน้นย้ำเรื่องการศึกษาความชอบของแต่ละเพศแล้วก็ขอให้เป็นศูนย์กลางความหลากหลายทางเพศอยากให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางความหลากหลายทางเพศอันนี้ก็ จริงๆก็น่าสนใจทีเดียวนะคะท่านปริญญาคะก็แต่ว่าในความเป็นห่วงอีกนิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องความละเอียดอ่อนพอสมควรเพราะว่าจะมีผู้ปกครองหลายท่านก็อาจจะยังมีความเป็น ในสังคมไทยบริบทสังคมไทยนะคะซึ่งยังมีวัฒนธรรมไทยๆอยู่ก็คงจะต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบแต่จะนำไปพิจารณาต่อยอดไปค่ะก็ทั้งก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งทั้ง4ท่านนะคะที่ให้คำข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมแล้วก็จะขอนำไปพิจารณาอย่างรอบคอบต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะ